สวัสดีครับครับมาเบิ่งนาครับมาดูนาของเราครับสวัสดีครับสวัสดีนะครับมาดูนาวันนี้ ดูครับอาณาจักรที่สวยงาม ข้าวที่ตัดข้างหลังครับผมตัดเองครับข้าวตัดเองนะครับสวยมากเลยวันนี้น้ำเริ่มมาแล้วครับน้ำเยอะมากเลย ครับเดินมาดูว่า มีตรงไหนรั่วบ้างนะครับหรือท่อน้ำซึมออกไปบ้างนะครับหน้านี้ต้องมาดูนะครับ ครับนี่ โอเคปลอดภัยเหยียบดูก่อน โอ้น้ำขึ้นสวยมากครับ เราต้องใส่บูทด้วยนะครับใส่บูทมาด้วยดูครับต้องใส่บูทให้เรียบร้อย ลงมาตามทุ่งนาครับ ระวังโรคฉี่หนูนะครับ ยอดมากเลยครับ ลบครับลบโอ้โห อลังการโอ้ น้ำมาแล้วครับดีใจนะครับมีน้ำแล้ว ทีแรกว่าจะไม่มีน้ำเลย ดูฝั่งนี้ก่อนนะครับ มีน้ำสบายครับ เราก็มาตรวจดู ว่าทีมงานน้ำเป็นยังไงบ้างนะครับ พอต่อไปมันจะถ้าฝนขาดไม่มีน้ำ ข้าวจะเริ่มช่วงนี้ครับก็เริ่มแตกกออยู่นะครับ ข้าวเริ่มแตกกออยู่ ให้ดูภาพรวมครับ หญ้าเยอะนะครับปีนี้ ซึ่งมันเพิ่งมามีฝน โอ้โหสุดยอดสุดยอด ครับ ตรงนี้ครับการที่เป็น ชาวนาจริงเราก็ต้องมาตรวจดูว่านาของเรานี้ มันทางภาคอีสานค่อนข้างจะเรื่องน้ำสำคัญมากไม่เหมือนนาทาง ที่มีชลประทานทางภาคกลางนะครับหรือภาคเหนือนี่ชลประทานจะเยอะนะครับ ส่วนภาคอีสานนี่จะมีชลประทานน้อยนะครับ ส่วนทางนี้ไม่มีเลยครับก็จะตามฤดูกาลเป็นนาปีไม่มีนาปังนะครับนี่ เจอหญ้าแล้วครับเจอหญ้าแล้วโอ้โหนี่ หญ้าโนนะครับต้องดึงออกครับเลย นี่สำคัญเลย คือทำ เป็นครับถ้าทำนาแบบนาหวานมันก็จะเสี่ยงกับหญ้าครับ ต้นโนนี่อันตรายนะขึ้นมานี่ เขาข้างบนจัดการแล้วนะครับ แล้วก็มาดูนาครับ แต่ต้องใส่บูทนะครับ ครับนี่ต้นนี้ครับเห็นไหมครับ ต้นนี้อันตรายมาก นี่ มันจะยาวเลยครับออกดอกแล้วก็เกี่ยวยากครับถ้าเยอะนี่นะครับต้องเอาออกนะครับ นี่ครับเราออกแล้วนี่ครับ โอ้ยเยอะจัง ประมาณนี้มาเจอก็เอาออกครับ สวัสดีนะครับทางช่องเกษตรอีหลีนะครับวันนี้มาดู นาข้าวถามว่าประสบความสำเร็จไหมก็ไม่เท่าไหร่ครับปีนี้ ค่อนข้างจะแล้งนะครับน้ำก็เพิ่งมานะครับน้ำก็เพิ่งมา ให้เราเห็นโดยภาพรวมนะครับว่ามันก็ แตกต่างจากทุกปีแต่ปีนี้ก็ถือว่าข้าวก็พอดูนะครับ ทุกปีนี้แทบจะไม่ได้ข้าวเลยฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้จะไม่ได้ข้าวเลย ครับก็จะมาลักษณะ เราจะได้เห็นนะครับว่า ค่อนข้างจะ ทุลักทุเลนิดหนึ่งนะครับนี่นะครับนี่ เมื่อหญ้าเยอะนะครับหญ้าเยอะเราก็ต้องใช้วิธีตัดนะครับนี่ ตรงนี้คือผมตัดหมดเลยครับนี่ตัดหมดเลยกำลังงอกครับ นี่ครับตัดออกก็ไม่มีหญ้าแล้วครับตัดออกเขาก็จะเกิดขึ้นมาแทนในน้ำเยอะมากฝนตก เราต้องมันไม่ปีที่แล้วไม่มีน้ำครับตรงนี้ ดูฝั่งนี้ ในฝั่งนี้จะแตกต่างกัน มากเลยมีน้ำนะครับฝั่งนี้ ก็เราต้องมาเดินดูตลอดนะครับ ก็ต้องมาเดินดูตลอดว่า เป็นยังไงบ้างนะครับน้ำเยอะไหม ตรงไหนที่เราต้องดู ก็ถ้าน้ำไม่มีเนี่ยก็จะลำบากนะครับ โอ้น้ำไม่ค่อยมีเลยฝั่งนี้ นะครับ ไม่ค่อยมีเลย ฝั่งนี้ โอเคครับปกติครับน้ำ ก็ต้องรออีกนิดหนึ่งฝั่งนี้ ก็ดูนะครับ นี่ฝั่งนี้ตัดหมดเลย ตัดหมดเลยครับ นี่แหละครับ งานเข้าแล้วครับ ฝนลงหนักเลยน้ำเต็มเลย นี่ครับ ให้ดู นะครับนี่ เนี่ยถ้าเราไม่มาดูครับคุณ ไหลลงหมดเลย น้ำหายเรียบ คุณนะครับ โอ้โหหายหมดเลยน้ำ คุณ ไม่มีในนาเลยครับไม่มีในท้องนาเลย นี่ครับ เพิ่งเลิกงานก็เลยมาดู ถือว่าหนักนิดหนึ่งนะครับหนักนิดหนึ่งเลย โอ้อาการหนักครับอาการหนัก